สวัสดีครับวันนี้มาที่ jpark ศรีราชานะนี่โอ้ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะ ร้านอาหารเต็มเลย นี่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  เดี๋ยวไปเดินดูว่าจะกินอะไรนะแต่นี่มันนี่เคยกินแล้ว ไม่เอากินอย่างอื่นแล้วกันโอเคเดี๋ยวพาเดินดูมา jpark นะนี่นี่นี่ให้ดู อ๋อ นี่ครับโอ้โหดู มุมสูงมุมสูงมุมสูงนี่ประคงประคาบอยู่ข้างล่าง นี่นี่นี่ให้ดูนะ jpark และศรีราชาเนี่ยนี่ยาวไปถึงนู่นเลย วันนี้ก็มาถึงนี่ครับ jpark ศรีราชานี่มากินร้านนี้ซึนามิชื่อมันไม่น่ากินเดี๋ยวลองดูเข้าไปดูเลยเป็นไงบ้างโอเคนี่อาหารมาเราก็ไม่ถ่ายไว้หรอกถ่ายภาพนิ่งวิดีโอไม่ถ่าย อ๋อเนี่ยมันเหลืออยู่บานขนาดนี้แล้วโอ้โห ผมไม่ก็ยังไม่อิ่มเนี่ยแต่ว่ามันไม่อยากมันเบื่อแล้วเบื่อเบื่อรูปแบบอาหาร ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเกาหลีครับที่ jpark นี่ ขายของเหมือนเกาหลีเป๊ะ เน้นนี่มันเป็นเครื่องสำอางนะแล้วก็มีอาหาร มีขนมเลยเนี่ยแบบเกาหลีนะ ฮะโอ้โห สุดยอด อารมณ์เกาหลีเลยเนี่ยเนี่ยเครื่องสำอางเกาหลีกันเลย ก็ราคาหลักร้อยก็ไม่แพงนะครับมีน้ำหอมป่าวะ อ๋อ ส่วนมากจะเป็นครีมผู้หญิงครับ ให้ภรรยาผมเดินกับไอ้นัท มี green tea มาร์กหน้าด้วยโน้โน โอเคที่เจมาร์กนะใครอยากจะมาก็ jpark jpark มี ลองมากันดู